ครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมเควิดอนนะฮะอยู่กับ Resurrection Girls นะครับผมก็เป็นเกม มือถือนะครับคือมันจะ ก็เป็นภาษาอังกฤษแหละนะครับผมตอนโหลดเป็นเกมเกาหลีเกาหลีก็เลยงงๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะทำการตัวเกมเป็นแนว การ์ดนะครับซึ่งก็จะแบบ แนวการ์ดทำลายป้อมนะครับผมมีลายให้3ลายนะครับก็วิธีการเล่นนะครับผมก็คือเรา battle เลย นะครับแล้วก็มันจะมีตัวนี้ ครับก็คือน่าจะเข้าไป เล่นภารกิจเลยแหละนะครับผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันจะดูจากภาพนะครับ ทีนี้ครับมันจะมีเรื่องของ challenge นะครับผมก็เข้าไปเล่นได้ นะครับเนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องถูกไหม นะครับตัวละครน่ารักนะเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยว ข้ามไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไป PP คนอื่นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าดูในเรื่องก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะให้ ต่อสู้นู่นนั่นนี่นิดหน่อยโอเคครับผม challenge ครับเราก็เนี่ยเวลลงมาเลย นะครับเล่นกับศัตรูนะครับนี่ครับการเล่นครับผมก็คือ นะครับเราวางตามแบบว่า โดนเขาจัดการเละเลย นะครับอย่า ให้ศัตรูทำลายป้อมเราได้ เฮ้ย แป๊บนึง ฟันใหญ่เลย หวดใหญ่เลยนะนาย โอ้โห ด้านบนโดนเพื่อน ลงมา ไม่ทันว่า เราต้องอะไรนี่ครับผม ต่อสู้ ต่อสู้ อันนี้เหมือนไม่ได้มีใน deck เรานะมันเป็น challenge นะแบบว่า deck ที่แบบเขาจัดมาให้ตามแน่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม การเล่นก็คือแบบ เราเกต นะครับแล้วก็ลงการ์ดลงตัวละครอะไรพวกนี้แหละนะครับผม แต่ส่วนการ PP กับคนนะครับมันจะมีป้อมให้ทำลาย นะครับเดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่ง เอาแล้วครับผมนี่ครับเราทำการเลือก เอาลงด้านบนแล้วกันเป็นป้อมปราการเรานะครับถ้าพังก็คือจบเลยนะครับผม ซึ่งเราของเขาอยู่ตรงกลางใช่ไหม เอาสองเลยเราลุยเลนกลางเลยครับเราเปิดแบบ ไม่ลุยสามเลนเลยดีกว่ามาเราลุยสามเลนเลยครับผม ให้เขาตั้งรับแบบ งงๆไป เราเล่นตรงกลางก่อน โอเคไม่เป็นไรครับเรายังมีสองตัว ตัวนี้ เฮ้ยลงผิดโอ้โหตายแล้ว จบเลยลงผิด ไฟฟ้าช็อตมันลูกนั่นแหละนี่แหละตัวนี้นะ เกลียดตัวนี้มากๆเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบนไป มา เจอกันหน่อย ลุมครับลุมเรียบร้อย มาไต่น้อยเหรอ เอ้าลืมครับโอ้โหลืมเลยให้พอตัวเอง ไม่เป็นไรครับป้อมเราโหด สีดาบใหญ่เลยคุณนายหนู เราเริ่มทำลายป้อมของก่อนนะครับผมเพราะว่า เล่นไม่เข้ามาขัดขวางเราในการทำลายฐานของเขา
常に皆さんのお役に立ちたいです。
ด้านบนพอไหวครับ เรียบร้อยยิงไปลูกน้ำน้อย เผาก่อนเลย พลังน้อยนิด นี่ครับลงด้านบนครับเพื่อที่เราจะไปทำลายป้อมด้านล่าง นะครับ ลงด้านบนไป จริงๆอย่าเพิ่งลงรัวก็ได้นะครับเพราะว่าแบบ
皆さんのお役に立ちたいです。
ลงมาสามทางนี้จะบาปไหมวะ เพราะถ้าลงรัวเนี่ยคือมันจะแบบว่าเอ้า พลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับช่างมัน ทีนี้เรากันแดนกลางนิดหนึ่ง นะครับมา แดนกลางข้างบน โอเคเรียบร้อยครับผม ลุยแดนกลางเลยแล้วกันครับ มาครับ ด้านบนปล่อยครับผมเพราะว่าเรามีป้อม สุดโหดอยู่ ลูกเขาลูกโอเค นะครับนี่ตัวทำลายป้อมครับผม เดินอย่างเดียวเดินช้านิดนึงครับแต่เขาตีป้อมอย่างเดียว เอาแล้วลงผิดตรงนี้
サポートします。
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไหมหนูเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อย
休むことも重要なの。
หันด้านบนนิดนึงโอเคเราหยุดอย่างเดียวเลยเราเผาครับ ผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคเราลงผิดพลาดเยอะไปแล้ว นะครับผม ตรงกลางกับด้านบนนะฮะเราต้องลุยด้านบนด้วย นะครับเพราะว่า ศัตรูยังป้อมไม่หมดนะครับผมก็มีเวลาให้นะครับผม เอาเลยแล้วกันโมโห โอ้โห มาสองทางดูที่จะยังไง
常に皆さんのお役に立ちたいです。
โอเคได้สองทางว่ะโอเคครับเรียบร้อยครับผมเพราะว่าเราจะไปโจมตีป้อมเขา จัดการเรียบร้อย โอเคครับผมก็การเล่นประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านี้นะครับผมอ่ะโอเคระบบอื่นมีอะไรบ้างครับ mission ครับผม ก็คือรับของรางวัลนั่นแหละไม่มีอะไร วันก็เป็นพวก <clears throat> เนี้ยนะ landing นะครับผมก็คือมันจะมีการจัด เรียกว่าจัดห้องแล้วกันนะครับตรง shelter นี้นะครับผมนะฮะการจัดห้องตรงนี้ก็ผมไม่มั่นใจนะว่ามันได้อะไร นะครับแต่ว่ามันยังแบบ คือมันแบบ เนี่ยฮะคือจัดเนี่ยมันคือตอนแรกมันสอนแล้วมันก็ให้เราใส่มาแล้ว ก็เลยยังงงๆอยู่ ใครรู้บอกด้วยแล้วกันเอางี้ดีกว่า ครับ shelter ตรงนี้นะ ตัวนี้เป็น store นะครับผม ซื้อของนู่นนั่นนี่ random ได้ open โดยการดูโฆษณาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับก็ได้ของรางวัลครับผมเนี่ยคูณส่งคูณ10อันนี้เป็นเพชรนะครับถ้าเราจะเอาเพชรถ้าเราจะเอาตรงนี้ก็ต้องใช้เพชรซื้อ นะครับประมาณนี้แหละ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับกล่องอื่นๆก็เหมือนกันนะครับผม เปิด โดยการดูโฆษณานิดๆหน่อยๆนะครับต่อมา deck ครับผมเป็นการจัด deck ของเรา นะครับซึ่งก็ <coughs> สามารถอัปเกรด up level นะครับเห็นไหม up level ครับผมถ้า ได้การ์ดของมัน มาครบจำนวนนะครับก็จะสามารถการ up level เพิ่มความสามารถให้กับการ์ดนั้นๆนะครับ Book คือ เป็น ตัวที่จะบ่งบอกว่า เรานะครับได้ตัวละครอะไรมาบ้าง นะครับนี่เพราะตัวนี้นี่เองที่เก่งๆโอเค เอาลงเลยแล้วกันครับผม จะจัดให้ดูกับคนสักรอบหนึ่ง5ใช่ไหม โจมตีคนว่ะ ใช้5จะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลงแทนตัวนี้แล้วกันครับมาถือว่ามี5 2ตัว โอเคครับผมก่อนที่จะลุยกันกับคนอื่น ก็ประมาณนี้ นะฮะ ไม่มีอะไรมากเนาะโอเค setting มีแค่นี้นะครับ language กับ เอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่นะครับผม โอเคมาจัดไปอีกสักหนึ่งแมตช์แล้วกันครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง จัดเสร็จปุ๊บนี่ครับ PP เกตครับผมเรา PP ไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้คะแนน ใช่ไหมพอได้คะแนนปุ๊บเราก็มารับของรางวัลพวกนี้ นะครับนี่โอเคนะครับผม ต่อครับผม ลุย let's go ไปดิครับรอคนแป๊บ มาแล้วนะนี่ตรงกลางดีกว่าครับผม ของเขาเฮ้ยมีสองอันเลยเหรอ โอ้ เหมือนเดิมครับ <coughs> เปิดฉาก สามทางเลยครับโมโหครับผม เขาดักด้านล่างมาเป็นป้อมปืนนะป้อมปืนมาเลย ไม่ทำไมมันไม่ลงอ่ะ โอ้ทิ่มทีเดียวตายเลย มาเจอกันหน่อยปะ โอ้เน็ตนะครับอาการเน็ตช็อต โอเคมายังได้อยู่
皆さんのお役に立ちたいです。
อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ผมยิงรัวๆครับทุกท่าน โอ้โหเน็ตกระตุกไปอย่างนั้น โดนไฟเผาครับมอดเลยพี่น้อง กระตุกเฉยกระตุกเพราะใครวะเนี่ยมึงใช่ไหมไอ้คนเกาหลี เฮ้ยทำไมอ่ะ
サポートします。
เราโจมตีด้านล่างก่อนครับผมเพราะว่าด้านล่างจะหมดละพลังข้างล่างใกล้หมดละ โอ้โหตรงนี้เก่งว่ะ ยิงมัน ทีมเขาให้ โอ้เน็ตใหม่แล้วของเขาหรือของเราวะเนี่ยอยากรู้จริงๆใช้ไฟเผาอ่ะ เผาไม่ตายด้วย
サポートします。
โอ้ my god เขาเป็นเดทแล้ว
暴れてみる？
ว่าผมลงเลยดีกว่ามา
指揮官。
ลงด้านล่างมา ไม่ทันหรอก ของกันหน่อยน้อง <coughs> เฮ้ยมันไม่ผ่านอย่างนี้ นี่มา ไปหลบด้านบนวะครับหลบด้านบนวะครับ <coughs> ด้านบนครับ ทุกท่าน ปล่อยตรงนี้ไป ปึ๊บ เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ โอเคนะ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวตรงนี้ก็เผาก็ตรงนี้แหละมา ตอนนั้นปล่อยไปด้านบนนะ อะไร โอ้เน็ตใครวะเนี่ยขึ้นเลยแบบนี้ แหมวาร์ปเราลงไปด้านล่างว่ะ ชาร์จหมดทุกท่าน ยังไงวะเนี่ยโอเคแพ้แล้วเรียบร้อยก็ประมาณนี้ นะผมโอเคยังไงฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเกมนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย ไปแล้วครับ